วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วกัญญากรนะคะสวยๆเลยนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตัวกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ไปค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะ พาดข้าม4เส้นนะคะ นะ จับพาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้น พาดข้าม4เส้นค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่4นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาด้านนี้นะคะพับมาด้านหลังนะ พับกลับไปด้านนี้นะสอดหน้าเส้นตัวเองนะคะลอด4เส้นนะ นี่นะคะ1 2 3 4นี่นะ ลอด4เส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะสอดลอด3เส้นไปนะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สี สีละ8เส้นนะคะ จับมานะนะคะ สีขาวไว้ด้านล่างนะ สีแดงไว้ด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะ แล้วก็สอดลอดไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้เลยนะคะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เส้นริบบิ้นมานะคะ เราจะทำเส้นสีขาวก่อนนะคะ จับเส้นสีขาวขึ้นมาด้านบนแบบนี้ พับลงมาด้านนี้นะคะบิดเป็นกรวยแบบนี้นะ เราจะสอดลงไปในหลังกลีบนี้เลยนะคะ ในด้านในแบบนี้นะ ในกลีบด้านในนะคะ นี่ค่ะ ดึงล็อกลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมานะ เอาเส้นสีแดงนะคะ จับบิดโค้งมาด้านนี้นะ เส้นของเราอยู่ตรงนี้นะ ข้ามเส้นนี้ค่ะ มาสอดตรงนี้ สอดเข้าไปในกลีบสีเหลืองนะคะ เส้นสีเหลืองนะ ด้านในนะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็ปลายริบบิ้นเราเสมอกันแล้วนะคะ เราก็จับริบบิ้นมาตะแคงด้านนี้ นะ พับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ แบบนี้นะ จับบิดมาด้านนี้โค้งมาด้านนี้นะคะบิดโค้งมาแบบนี้ บิดคว่ำมาค่ะ บิดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไป นี่ค่ะ พับแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อย บิดโค้งมาด้านนี้ บิดคว่ำมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะ พับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ พับบิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวแก้วกัญญากรนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ